YouTube คิวทำขอนำเสนอ
อ่า ตอนนี้ไป พากันนั่งสบายสบาย ทำจิตตภาวนา คือว่า สังขารของพวกเราเนี่ย มันก็จะรับมันจะล่วงโรยไปเรื่อยๆ เพราะ ความไม่เที่ยงความไม่จีรังยั่งยืนความไม่คงทนถาวร ก็ให้เรายกจิตขึ้นพิจารณากายพิจารณาเวทนา แล้วพิจารณาธรรม พิจารณาตัวของเราแล้วก็พิจารณาคนอื่นไปด้วย เป็นเหมือนกันไม่มีใครจะ ล่วงไปได้คือความแก่และความเจ็บความตาย ติดตามเราเหมือนเงาตามตัวไม่มีใครจะล่วงพ้นไปได้ อย่างที่เราเห็น แต่คนเราเนี่ยอาศัยยา อาศัยยาแต่ว่ายานี่ก็ เพียงแต่ค่าบรรเทา ยาบรรเทาไม่ใช่ว่าจะ ทำให้เรา ไม่ตายได้ไม่มียาไม่ตายไม่มี หมอถึงบอกว่า เอายาบรรเทา หายแล ถ้าไม่หายก็ตายแลเขาว่าตำราเขาบอกฮะ ก็คงจะ ความตายนี่คงจะเอาไม่อยู่หรอกเพราะทุกคนก็เห็นกันอยู่ แต่ว่าความตายเนี่ยมันตายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแล้วตายปกปิด อย่างพวกเราเนี่ยก็ตายกันอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าไม่ออกมันก็ตายหายออกหายใจเข้า หายใจออกไม่เข้ามันก็ตาย อันนี้ท่านถึงบอกว่า ให้พิจารณาความตายเป็นอารมณ์ เพราะว่าพิจารณากายหรือว่าพิจารณาลม ยกจิตขึ้นพิจารณาโซ่สุตุวานิกยกจิตขึ้นพิจารณาลม ลมก็ท่านบอกว่าอาศัยซึ่งกันและกันกับกายพิจารณาลมก็พิจารณากายอย่างเก่า อันนี้พวกเราก็เข้าใจ ได้ยินได้ฟังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์และพระพุทธเจ้าท่านก็ สอนพวกเรา แนะนำให้ลูกหลาน อย่าพากันมัวเมาอย่าพากันลุ่มหลงจนเกินไป ให้รู้จักเวล่มเวลาให้รู้จักการให้รู้จักเวลา กาลัญญุตา การเวลา การไหนเวลาไหน ให้พวกเรา พิจารณา แล้วก็ ทำจิตตภาวนา ทุกวัน อันนี้ถ้าว่าเหมือนเราเรากินข้าวเนี่ยเราก็กินทุกวัน ถ้าเมื่อไหร่เราหิว อ่า ก็เหมือนเหมือนอย่างที่เราไม่มีธรรมในใจของเราเราหิวนี่ท่านว่า อาหาร อาหารกายและอาหารใจอาหารใจคือธรรมะอาหารใจคือภักษาหาร กายของเรานี่ก็อาศัย อาหาร อา อาศัยลม นี่ เรื่องกันถ้าพูดถึงขาดลมเมื่อไหร่ล่ะเมื่อนั้นล่ะแปลว่าตาย อันนี้ตายเปิดเผยแต่ว่าตายปกปิดเนี่ยจะตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าไม่ออกก็ตายหายใจออกไม่เข้าก็ตาย ตายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแต่พวกเรายังไม่ได้ยกจิตขึ้นพิจารณา ยังไม่ได้ใคร่ครวญยังไม่ได้ พิจารณาโดยซ้ำสอกโดย เพราะว่า ไอ้ความหลงตัวเนี้ย มันจะมาปิดบังหรือความอะไรทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในใจของเราเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำติดต่อกันมันจะหลงเออมันจะลืม เพราะฉะนั้นจึงว่าให้พวกเราเนี่ย มัน ขยันมันเพียร เพราะว่าเป็นของละเอียด ละเอียดนักปาณีตนักสุขุมนัก ไม่ใช่ว่าของที่ หยาบๆที่เราเห็นกันทำกันมันอันนั้นมันทำกันง่าย แต่ว่าเรื่องจิตใจนี่ละเอียด เหมือนอย่าง ปลาที่มันอยู่ในน้ำมันไม่มีรอยมันก็ลอยของมันอ๋อมันไม่มีเอ่อ ลอยอยู่ในน้ำมันไม่มีรอย นกบินอยู่ท้องฟ้าก็ไม่มีรอย จิตของคนเราก็เหมือนกันไม่มีร่องมีรอยไปเร็วแล้วก็ ถ้าเราไม่มีสติ เรามีสัมปชัญญะ ขาดสติขาดสัมปชัญญะเมื่อไหร่เมื่อนั้นละ มันจะให้โทษเรา แต่ว่าก็อยู่ที่เรานี่แหละแต่ว่าเราขาดสติ ขาดสัมปชัญญะขาดความ ควรพิจารณา อ่า เลยก็ปล่อยไปตามกระแสของมัน เพราะกระแสของจิตนี้มันจะไปทางต่ำ อ่าอย่างน้ำที่มันไหลลงอ่าแล้ว ไหลลงมาจากเมืองเหนือมันก็มาท่วมที่กรุงเทพที่ไหนมันต่ำมันก็ท่วม จิตของพวกเราก็เหมือนกันถ้าเราไม่มีสติขาด พุทโธแล้ว ลงไปทางต่ำ อ่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี่แหละ มันชำนาญ เพราะฉะนั้นเขาจึงเอาพวกนี้มาหลอก อ่ามาหลอกจิตที่ว่ามัน อ่ากำลังหลงอยู่ หลอกเข้าไปในนี่เขาก็ทำเป็นรูปเป็นอะไรก็หลอกเป็นสีเป็นแสงเป็นเสียงอะไรทุกอย่าง อันนี้ถ้าว่าเขาหลอกเขาตั๋ว เราก็ได้เคยได้ซื้อตั๋วเข้าไปนั่นละเขาหลอกแล้วนั่นเคย เพราะว่าเขาว่าตั๋วนี่มันก็หลอกอย่างเก่าเพราะว่าภาษาอีสานก็บอกว่าตั๋ว ตั๋วก็หลอกอย่างเดียว ภาษาภาคกลางว่าหลอกตั๋วกันหลอกกัน ก็ดันเข้าไปดู ก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง เนี่ยครั้งพุทธกาลพระโกริตะและอุปติสสะ ท่านไปดูมหรสพท่านก็เห็นว่าโอ้ ไอ้นี่มันไม่ได้อะไรวะมาคุยกันแล้วเราจะไม่ไปบวช จะไม่ดีหรือ
หากมีข้อสงสัยหรือข้อแนะนำใดๆ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ